611 บาท มีจัดซุ้มอาหารโรงเจนะ 3 ซุ้ม มีคุกเจ 6,600 โรตี 5,000 แล้วก็น้ำอัดลมน้ำส้มน้ำดื่ม 3,680 รวมแล้วตอนนี้เหลือจะร่วมทอดกฐินกับหลวงพี่ในนามกลุ่มเพื่อนพระปฐม73 12,331 บาท
โอเค เดี๋ยวให้ประธานมอบ
เจอกันนี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆด้วยบอกกันเอาเลย
ในนามกลุ่มเพื่อนพระปฐม72 นะครับ ร่วมทำบุญเปิดโรงทาน แล้วก็มีเงิน บางส่วนที่ร่วมทอดกฐินนะครับ